สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี วันที่ 10 ครับ มกรา 2566 พี่น้อง
ก็ว่าเจ้าของสิเชียงเพิ่นเพิ่นเชียงเจ้าของจังเด็ดบัดนี้แหม รับได้บัดไว้ตั้ม
รอบปีครับ รอบปี ทีมงานเขามาโฮมกันพี่น้อง วันนี้มงคล วันนี้มงคลอย่างมงคลเลิฟบ่ฮะ
แจ็คสิเลิฟหรือแจ็คสิ
อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยตั้งแต่
ไล่
เริ่มลุกรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรครับลุงแขกทำอะไรครับ
ข้างใน
ซ้อมมานี่ละ
เอาสอมก็ยืนเบิ่งวะ
หัวหน้าทางคมนี่
เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเราไม่ได้เขี้ยมเลยออกได้เขี้ยมนึง
ผู้สอม
ครับใจเย็นๆครับหัวหน้าทางครับใจเย็นๆครับตาเลียแน่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับกำลังคั่วครับ ทหารกับบาดเจ็บได้ยังไงล่ะครับซีโอก็ได้ ฮะ ที่โอตู้วะนี่
เอาก็ได้ก็ได้
ครับ
แต่มันก็แตกมันลุ่มพันเลยกับ
เก็บรายละเอียดพี่น้องเก็บรายละเอียดเชื่อมตู้ครับกำลังสิ เอาตู้เหล็กแตกโอ้เหล็กกับบ่อยู่เด้พี่น้องครับบ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่มาไงครับ เอา คิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนครับถ่ายคลิปลงยามใดโหลดก็บ่ได้จะเป็นหยังโทรศัพท์ก็ได้ เอาตู้ลงมาเช็คระบบครับมาทำความสะอาดแน่ แล้วก็ เหล็กแตกแน่ครับ มื้อนี้เขามาโฮมกันเหยียบ สุคันล่ะพี่น้อง อีกคันหนึ่งยังมาบ่ฮอด เช็คระบบยางระบบเบรก
เอาทดสอบ
สว่างน้อยเลย
บ่บัดนี้ถ้าว่าเป็นเจ้าของเขาเนาะ
เอาทดสอบเมื่อวาน
คันไปกับเขาบ่อื่นบ่ได้ยากแล้วบ้านลาดบ้านดงเย็นก็แล้วรถแล้ว
ลองเมื่อวานจะพาประกอบ
ห่วย นี่ปาดขาอยู่ของนี่แม่ ตายตายถอดปลั๊กก่อน โอ้ อย่าบอกขาไปห้องตัวนี้ <laughs> บ่ถอดปลั๊กก็ตวดตวดแล้ว น่าใสครับน่าใสน่าใสแล้วก็ ครับโครงสร้างเอาพาพี่น้องเลาะเบิ่งกัน ครับก็ยังใช้ได้ปกติครับ โอ้มีแนวเคียนครับ ขันขาไก่ใช่ปะใส่ยางขันอีกเสย ครับ ผมเป็น <laughs> พาพี่น้องเบิ่งโชคลาภเลย <laughs> อันนี้เบิ่งทะเบียนกันหลายคันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เออหาอยู่หากิน ตัวหนังสือก็อาจสิลบแหน่แล้วก็มีป้ายอยู่ดอกพี่น้อง ครับ โอ้ป้ายก็มีอยู่ ครับทางนี้ณพลครับ คุมหน่วยณพลครับสร้างพลมงคลสตูดิโอ ครับ ทางนี้ก็เป็นชุดของไปกับหนึ่งลุงทิวาอำนวยศิลป์ครับ นานๆทีพี่น้องนานๆ ได้พาย่างพาเลาะ โอ้ยางอีกโดนอยู่ดอกนี่ยาง วิ่งสบายเลยอย่าดอกยางโอ้ ได้สบาย ฮะ กี่โมง
อะไร น็อต
กระจายหมดแล้ว อ้าวผู้ใดมาขวบของน็อตข่อยไว้นี่นี่แหม่
โอ้ยคนเนี่ยข่อยว่าอยู่มาดอก อันนู้นเอา เนี่ยที่ฟังยกเราพูดอ่ะแต่ว่าจะทายมากมาผ่าแตกบวกนะเอาทายนอนไปก่อน
ฮะน็อตหายเตะ
ผ่าแตกดูถามยากมากอันนี้
โอ้ยตายตายตายเห็นบ่น็อตเป็น
เดี๋ยวไปยังบอกว่าเอาเนี่ยมาเอามาแอบดีๆเนี่ยเอามา
กี่โมงที่เฮ็ดไว้ ฮะ
เอ้ามันก็เนี่ย
ได้บ่ล่ะมองได้หรอบ่
บ่ได้แล้วต้อง จ้ามาเสียงไว้ไกลๆพี่แม่ แต้มแปะเลย
ฮะ
แต้มเล็กดาบสองฟังไว้เลย
อยู่บ่ล่ะ
ดูเลยเนาะมันบ่ให้มันดิ้น
เต้ แต้มของซั่นเลยติ
แม่นเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
น็อตมันขาดเด้
เต้
มันบ่ได้หลุดเด้ตัวนั้นก็สิขาดอีกนั่นนะ
ต้อมไปแล้วต่อ ย่างเสียมาถามคนที่ตุยเชื่อมเราหันเนาะ
โอ
ตัวที่สองนั่นน่ะ
้
เพราะมันดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมา
ใจว่า
เอา
มันน้อย
ก็ได้ด่าครับ
แต้มมันก็ต้องซื้อเหล็กไอ้อย่างดีมันต้องมาตีโค้ง
ย่างเดี๋ยวว่ากูซื้อๆเนี่ย
รัดไว้
ก็
เล็กอะไรก็ได้แต้ม
เฮ้ยมันหน่อยนะเนาะ
เส้นหนากลมๆมันไม่ครับแต้มแปะ
อาโอเค
ตะกี้กูก็บ่ต้องเรียกปานนั้นนะตัวมันก็อยู่กับคักกูเนี่ยแท้ กันเถอะเว้ย
อา
ก็จะกลัวเราไปเนาะ
มาจับ
ย่างมามันสิมาถามคน
ผมต้องขี่ไปข้างใน
บ่ออกติมันต้องเอาคีมล็อกคีมล็อกคีมล็อก มีคีมล็อกบ่ล่ะคีมล็อกเอาผ้ารอง จั่งสิได้จั่งสิมีน้ำหนัก หั้นจั่งสิบ่ออกดอก
ถือว่า
บ่เดี๋ยวจะมีบ่14 เอามาอีกหนึ่งตัว
อันนี้ก็
บ่แม่นคีมล็อกคาบกับแต่ว่าผ้ารองมันจั่งสิได้
เอานี่สิ
ขอบคุณครับ
เอาหั้นได้ซะนะเอาได้บ่ จึ๊ด
โอ๊ต
รับตากันบ่เดียวครับแม่น้องว่าวันนี้
ได้อยู่หมุนได้อยู่
เอ้ยเนาะ
มันเกี่ยวอัน
โอ้ได้เสยเว้ย
มันเกี่ยวสแตนเลสเนาะ
ตัวตอนนี้ต้องส่งของอย่าง
สแตนเล ส
มันบ่ได้เข้าจริงนะ
มันบ่แม่นสแตนเลสซื่อๆเด้
อะไร
เลียด
<laughs>
แลด
เนี่ยเห็นบ่
แลด
ได้ โอ้ผู้เฒ่าเนี่ย
หัวหน้าท้ายโดนๆมันคือสร้างไงอยู่ท้ายโดนๆเลยเด้อ
ตะตันตะละละแลด
สแตนเลๆๆตัวมันยังกันนั่นเนาะ
ตะตันตะละละแลด
โอ้ลูกพี่เด้อ สิได้เชื่อมแล้วไปนี่
เอาจักแล้วลมมันออกมา
เอา
ประกอบดีก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเกี่ยมก็อยู่ประมาณ6 ทุ่มครึ่ง
เอาสิล้อมึงตรวจล้อมึงเนี่ย
เดี๋ยวเขาบ่คนว่าจะว่าวะ
เจ้ามาจับไปที่จะเร็วขึ้น
โอ้ยไปจับยัง
เอา
ทำนั่นเที่ยงมือเรา
บ่ แม่นบ่
จับตู้ทอมือนี่ไปจับยังไงคน
ตอนนี้ตัดออกบ่
นั่นแหละ
นะ
นั่นแหละบ่จับก็ตกออกอีกเห็นบ่
เด้อ
มื้อนี้ทีมงานเขามาโฮมกันพี่น้องมาโฮม
ว่าจะได้คิดตัวนี้เขา
ปาดโธ่แต่เจอโควิดปี62มาพี่น้อง61 62 63 64 65 66ครับน้าไสก็พูดแล้วครับขึ้น ระบบ เวที เอาฝากไปนำพี่น้องฝากไปนำครับ หมอลำวัจนศิลป์และก็หนึ่งลุงทิวาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปนำเพชรลำเพลิน ครับฝากไปนำพี่น้อง800,000บันเทิงศิลป์เสียงอีสาน โอ้หลายคณะอยู่พี่น้อง ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์รัตนศิลป์ครับกำผุนร่วมมิตร แล้วก็
อันนี้บอกก็พูดอะไร
วีรพงษ์วงศิลป์
ยังว่าเขา แต่น้องบอกครับเดี๋ยวว่าเขาบอกดูดิบัด
ทำไม น้องหนึ่งก็เอานะหนึ่งลุงที่ว่าเก่าแล้วนะ
ไปว่าพวก
กำผุนร่วมมิตร ทิศสาวาทศิลป์ หลายพี่น้องหลายวง
มันอยู่กัน มันอยู่บ้านไม่เองมันบอก
ก็นี่แหละ
ว่ามันอยู่บ้านไม่เอง
ครับก็นี่แหละ
ผมมันอยู่รองไม่เอง
เอาตากันเลยเรียบร้อยนี่คือสร้างไงล่ะบัดขันกลับไปแล้วครับสองตัวนั่นละ
เอ๊ะ ขันเลยติเป็น
ครับแล้วแล้วบัดแน่นอนแต่ว่าตาสุดยอด แต่ว่าโยกันกับพญาเชฟเฟืออยู่คนนี้
ขันมันต้องเอกอีเอกเอกตัวขันบ่แม่นติ
แล้วบอกว่าวันที่พากันเราเพื่อต่อตีกันดิ
ติ
อะไรเงี้ย
มันมีใส่เราเสียไปไง
โอ้ย
นวมก็มีเด้นวมแหม
ตั้งว่าบัตรสร้างเดี๋ยวจะเป็นกรรมการในวันหนาโซกันกรรมการ
อันมือไปส่ง ขอใจเจ้า
เพื่อนมวยคู่ชุดโลก
ขอ ใจเจ้าร้อยนึงว่ามือไปส่ง พอลงรถแล้วปั๊บ น้ำมันกับน้ำมันจะแก้รถกับรถจะแก้บ่ให้เขายักบาทเขาก็ไม่ว่าเอาดอกเราไปผู้เบา
<laughs>
โอ้ยบ่ยังขี้เหนียวเหนียวเลย
เอา
เดี๋ยวมันก่อนรุ่นปัจจัดใช้สงกรานต์เนี่ยเนาะขันเนาะคือได้ตุ๊ดกินทุกคน
ฮะ
ฮะจัดผู้สาวใช้ตุ๊ดกินเนี่ยเนาะ
มวยบ่สมศักดิ์ศรี
โอ้ยเจ๊กินเลยนี่แหละ
มวยคู่นี้ต้องศึกวันทรงชัย
เอาบอบักพ่อยกับปลาเกียวไหมเป็นไหน
ต้องศึกวันทรงชัย
กัดหูกันโลดติ
แล้ว
เออ
วันนี้กรรมการดอนแหล่เป็นดอนคิมเนี่ย
ไปได้ดีไปตี นี่มาให้ตีก้อนสองเทียเอาลงเล่นเลยครับเนี่ย
ฮะ
เนอะ อีหยังก็เอาดอกเอเดน
ให้ตี
เออ
อา
ก้อนสองเทีย
ว่าไว้ตีก่อนสองเทีย
แน่นอนเลยลูกพี่
คุณดูต่อต้า ฟังดูต่อแล้วมีการบรรยายนักชกเด้อไงก็เริ่มบรรยาย
เออ
ทำมือกี่ทูด
วนแล้วเลย
<chuckles>
มือกี่ทูดไหม
ให้ตีก่อน
หมอนมือบ่มีไปกี่ทูด
ให้ตีก่อนฟองเทีย
ว่าแต่กระจกบาดเนี่ย
บัตรพักคนนี้นะครับคนนี้เตะพาอยู่เนี่ยสิ
อา
จ้อง
สตาร์ตแล้วครับทางที่สตาร์ตแล้วจะเดินทางแล้วพี่น้องเดินทางไป สระบุรี ครับ
มีคนขับบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนีบยา โอ้ย บ่แม่นไปเชื่อมคิงแข็งติ ติจ้า มันดีดออกบ่ ฮอยแต้มบ่ฮอยเชื่อมบ่ฮอยเชื่อมบ่ฮอยเชื่อมไหมติ
หนีบกันเห็นไหม
โอ้มันหนีบกัน อ๋อ หนีบแล้วมันต่ำเนาะ มันต่ำลงทางนี่
อันนี้มันต่ำกว่าเลย
แม่นน่ะพ้นบ่ดันขึ้นน่ะ
เราต้องเคาะออกไหม
น่ะพ้นแล้วแต้มขึ้นแล้วบ่ดันขึ้นแน่ นี่แหละเราแต้มไหมเนี่ย
เคาะออกไหม
เอาลงมาไหมตีออกก็ได้ดอก
มันพัดกันไง
มันขัดกัน ออกไม่ก็ได้ดอกพี่น้อง เอาทีมงานก็เว้าโสโฮมวนกันพี่น้องเรื่องเล่า เรื่องจริงไม่ใช่หญิงนิยายโอ้ยสิพอแล้วพี่น้องเสียงดังเนาะเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อทั้งเกี่ยทั้งตัดเนาะ เอาฮักแพงคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ